ครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
แจ็คสันมวยไทยยิมครับ
ไหนเนี่ยค่ายอยู่ตรงไหน
นวมินทร์143
ในกรุงเทพนี่เองแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีพวกน้องๆแล้วก็เทรนเนอร์
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เคนอายุ
ใช่ 25นะ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ163
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่ามวยขา
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรโกยศ
ใช่
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เนี่ย
ยังไม่เคยเลย
น่าจะเคยเห็นกันบ้างเพราะอยู่จังหวัดเดียว
นี่ อืแต่
สมัยเด็กๆอะ
อ๋อตอนเด็กเคยต่อยไหม หรือจำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่าน่าจะเคยเห็นผ่านก่อนนะแต่ว่าจำไม่ได้
แต่วันนี้เลยต้องมาเจอเขา
ใช่เพราะติดกันหลายรอบแล้ว
แล้วได้ดู อ๋อแต่ไม่เคยได้ต่อยที่
ไม่ครับ
วันนี้ได้เจอแล้วนะเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ใช่ เอามวยฝามวยเข่าด้วย
แล้วเขาชนเขาเลยแล้วเรามีอาวุธมาอะไรมาเสริมไหม
ก็ตามสไตล์ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวที
ใช่
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศนะ
ใช่วันนั้นต่อยกับ
ไอ้หยกเพชรเนาะ
เป็นไงบ้างวันนั้น
พลิกแพ้กันเนี่ย
พลิกแพ้คะแนนไปเนาะวัน
ไปแทงกันตันหันนะ
นั้นไปแทนด้วยใช่ไหมเลยพลิกแพ้เขาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ ใช่ มัน105มั้ง
ตอนนี้ต่อ105เนาะ
ใช่
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เกินจุด7นะ
โอ้สบายสบายเดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ใช่
ร่างกายตอนนี้ แต่
ดีครับ90 90
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่แทน
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็
หลัก
50ได้
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
กับพี่น้องจังหวัดสงขลาภาคใต้วันนี้
เอาชนะแน่นอน
ใช่แล้วนะ
มาแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับ
อ่ะวันนี้
มั่นนะ
โอเคโชคดีครับ